อุ้ย โอ้โห เป็นเงาแสวงกับแม่มดเลยนะครับ
เงียบสงัดไร้การ
อันนี้เหมือนจะเป็นเสียงของ Silent Song นะครับ
ตาตื่นขึ้นมา
อ๋อ
ดีอยู่แล้ว
ฮารุดีอยู่แล้ว
ต้องตามหาคำตอบที่จะช่วยทำให้จิตวิญญาณข้ากลับมาเข้าที่เข้าทางได้
เสียดายนะคุกกี้ถัดไปเนี่ยเป็นพันปีเนาะโอ้อยากให้เป็นแม่มดมาต่อเลยเนื้อเรื่องมันจะต่อมากนะครับ
ถึงแป้งทั้งหมดของข้า
อันนี้คืออัปเดตทวีปบิสยีส
ไม่พอ
episode 12 นะครับ
ข้าก็จะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด
เสรีภาพที่เบ่งบานความหวังโอ้โหคำนี้แม่งแบบ
กี้ที่ป่าดานไฟ
คมกริบ
หน้ากับความผิด
เอ้ย อันนี้นี่คุกกี้ตัวใหม่อะที่เอ้ยเหมือนเราแบบชื่ออะไรอะ
ข้า
ช็อกเชล่านะครับ มันจะไปเกี่ยวกับเชช็อกโก้ปะเนี่ย ช็อกเชล่าเนี่ยดูสิ หมุนหมุนเหมือนเป็นคลื่นพลังหมุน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  อ๋อแล้วเหมือนมีสัญลักษณ์แยมจิตวิญญาณด้วยไหม แล้วก็ผู้พิทักษ์รอยแยกนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นกิจกรรมใหม่ผมไม่คุ้นเลยอ่ะ นี่ผมไม่คุ้นเลยนี่จริง อันนี้ไม่คุ้นจริง น่าจะไม่เคยมาก่อนไหมทรงเนี้ยนะครับ อันนี้แปลกดีเว้ย เหมือนเป็นมินิเกมนะ แต่เหมือนมีอัพอะไรสักอย่างนะข้างล่างข้างล่างมันอ่ะ แล้วก็อันนี้ฟันมา มีของรางวัลเหมือนเป็นการ์ดอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีร้านค้าแลกรางวัลนะครับ เหมือนมีแสงที่ใช้สุ่มเซลิลี่ แล้วก็ Business Master นะครับ มา โอ้ย โยนอะไรหมุนๆเนี่ย นี่ ผมจะรอดูรางวัลบิสเลสรอบนี้นะครับ เพิ่ม skin บ้านโดนัทโอ้โห ไม่ได้มานานมาก อ๋อ เป็นฮาโลวีนเนี่ย เพราะว่าเดือนนี้มันเดือนตุลา มันใกล้ช่วงสิ้นเดือนพอดีนะครับ ไอซิ่งใหม่ My Cookie โอ้ยฮาโลโอ้ยอันนะไอฮาโลวีนตัวขวาสวยนะครับ สวย แล้วก็ candy วิเศษกินทีมูสกับลิลลี่ขุนเขา โอ้มีโชว์ before after นะครับ นี่ โอ้โห นี่ มันต่างกันเดี๋ยวผมมันมีดันดันจึกจึกไหมเฮ้ยฝั่งซ้ายก็มีว่ะ มันต้องดูในรายละเอียด skill ไหม อันนี้ยิงมา
ก็แปลว่าสายเกินไปแล้ว
แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเหมือนดอกไม้จะค้างนานนะ แล้วเหมือนมี stun ด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายมีว่าผมลืม skill มันไปแล้ว
ครอบงำด้วย
อันนี้ เกิร์เงี้ยบอกอีลิลี่ มึงแหละตัวร้าย ลิลลี่บอกไม่ใช่กู
ความสงสัยอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับโลกใบ่นี้ที่นำพาข้ามา
นี โลกใบนี้เข้ามาครับ แล้วก็
มันอาจจะเป็นปณิธานของข้าก็ได้
โอ้เชื่อมโยงกัน นี่น่าจะเป็น cutscene ตอนเป็น Awake แน่เลยอ่ะ
ข้าก็จะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด
นี่ครับ Awake นี่ cutscene นี่หมุนตัว โชว์เซรามูน นี่แปลงกายอ๋อแต่ชุดมันโผล่มา
ที่อ่อนแอข้าก็ไม่อยากจะสูญเสียพลังที่ล้นเหลือในจิตใจของข้าไป
นี่ Awake เซลิลี่นะครับโอ้โหมันเป็นชุดเกราะทหารนะ คาถานี่ใหญ่อยู่เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวดู skill หน่อย ของเดิมเป็นดอกบัวตูม เหมือนของใหม่ดอกบัวตูมจะไม่ อ๋อมี อ๋อเป็นดอกอะไรนะดอกกล้วยไม้เลยไหม แล้วก็อันนี้เหมือนมีบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งไหม เสรีภาพนะครับ มีธงเขียวๆ ธงผมติดนิดหน่อยว่ะ ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยคลิกกับธงเท่าไหร่ แล้วก็มีตัวท็อปปิ้งพิเศษอันใหม่นะครับ นี่เซรีลี่ โอ้โห นี่มีธาตุพืช แล้วก็ธงแห่งเสรีภาพก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแพ็ค <laughs> แล้วก็มีการเปลี่ยน skin ต้นไม้นะครับ อันนี้ครั้งแรกเลย อันนี้ผมก็คิดว่าโอ๊ยอันนี้เดาไม่ถูกว่า skin ต้นไม้เนี่ยเติมหรือ
ไปทาง
มีแจกในทวีป Beast หรือเปล่านะครับ
เสรีภาพที่แท้จริงนะ
เสรีภาพที่แท้จริงคือการก้าวข้ามโชคชะตาด้วยความตั้งใจของตัวเองล้วนๆ
เอง
โอ้ยคำโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ แหมแล้วผมอินกับพวกอะไรแบบเสรีภาพอิสรภาพเลยนะ ตั้งแต่ Attack on Titan แล้ว หน้าปกเกมนะครับ
ไม่ว่าใครๆก็เข้าถึงเสรีภาพ
นี่ อย่างเฟี้ยวเลย ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา Cookie Land Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพอัปเดตนะครับจากทาง Official เลยในบล็อกนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็จะมีทวีป Beast episode 12 นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือถ้าคุณจะเล่น episode 12 ได้เนี่ย คุณก็ต้องไปเล่นตัว episode 10 ก่อนนะครับไม่ใช่ episode 11 ก่อน 11 ผ่านถึงจะขึ้น 12 ได้ ส่วนถ้าใครจะเล่น 11 ขอแค่จบ episode 2 เนี่ย คุณก็ข้ามมา 11 ได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นแสงแห่งอรุณคุกกี้เซลิลี่ก็คือ Awake เซลิลี่นะครับ เป็นระดับ Ancient Awake นะครับ Ancient Plus ก็เหมือนเดิมนะ การทำงานของตัว Ancient ก็คือเวลาเราได้นะครับ เวลาเราสุ่มตัวละครได้เนี่ยมันก็จะมีอยู่ 2 ร่างคือร่าง Ancient ธรรมดากับร่างที่เป็นร่าง Awake ซึ่งการที่จะปลด Awake ได้เนี่ยคุณต้องมีร่างธรรมดาก่อน ฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะแบบเฮ้ยพี่สุ่มได้แล้วทำไมไม่เจอตัว อันนั้นอาจจะเป็นร่าง Awake ซึ่งเราก็ต้องไปไล่หาร่างธรรมดาก่อนถึงจะใช้ร่าง Awake ได้นะครับ ถ้าได้ร่างธรรมดาแล้ว แล้วคุณอยาก Awake เนี่ยคุณก็ต้องหาหินที่เป็นร่าง Awake เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเซรีลี่เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ตอน 2 4 6 นะครับ ก็จะมีตัวข้างหลังที่เหมือนแบบว่าเฮ้ยเอฟเฟกต์มันเปล่งประกายออร่าหนักขึ้นกว่าเดิม แล้วก็คุกกี้ epic ตัวใหม่นะครับ เป็น
ใจก็ยัง
ช็อกเซล่านะครับ เป็นสายป้องกันนะครับ เฮ้ย สายป้องกัน epic เหรอ ผมขอดูก่อนนะ ถ้าสายป้องกัน epic ที่มา ก่อนหน้านี้นะครับผม แป๊บหนึ่งนะ เลเวลจริงรายการโปรดอ่ะ ล่าสุดนี่นะครับ สายป้องกันเนี่ยที่มาล่าสุดเนี่ย เหมือนจะเว้นไปสักระยะหนึ่งใหญ่ ๆ เลยไหม ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวโหไกลมากนะครับ กินทีมูสิเผลอๆตั้งแต่ต้นปีแล้วมั้งน่ะ
ชัยชนะกับฉันไหมล่ะ ฝ่ายที่ชนะจะได้ทุกอย่างไปนะ
ว่าไม่ได้มานานเลยแล้วพูดถึงว่าถ้าสายป้องกันที่เป็นตัวใหม่เลยเนี่ยก็ไม่ได้มานานเหมือนกันนะ ก็เป็นสายป้องกันในรอบโหหลายเดือนนะครับ แล้วก็มีตัวอีเวนต์ผู้พิทักษ์รอยแยก แล้วก็บิสเลตนะครับ เงียบสงั่นรัดตึงนะครับ คือตอนนี้เนี่ยบิสเลตมันยังไม่ได้ปลดตัวระดับ master ไง มันเล่นถึง Expert นะครับ ก็จะมี master มา master เหมือนเดิมครับว่า เอ้ย ถ้ามันมาเนี่ยก็ควรจะรีบผ่านให้ได้มากที่สุด เพราะว่าเราจะได้ใช้นาฬิกาเนี่ยฟาร์มได้รางวัลที่มันคุ้มๆนะครับ เพราะว่าเวลาฟาร์มทีนึงนะครับ มันก็จะได้รับรางวัลเป็นแป้งตัวนี้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นระดับ ตัว Master เนี่ยมันก็จะได้รับแป้งที่เยอะกว่านะครับ เยอะกว่าตัวระดับ Expert นะครับ แล้วก็ candy พิเศษนะครับ Green Tea Mousse แล้วก็ลิลลี่ขุนเขา อันนี้ยังไม่มีรายละเอียด skill มากนัก แต่ต้องบอกว่าเดิมทีครับของตัวละครนี้มันไม่ได้เป็นตัวละครที่มีผลต่อการตีบอสนะครับ Green Tea Mousse เนี่ยมีผลต่อ Kingdom Arena นะครับ ส่วนลิลลี่ขุนเขาเนี่ย Kingdom Arena ไม่ได้ใช้ แต่บางกิจกรรมเนี่ยก็จะมีใช้บ้าง ฉะนั้นเนี่ย patch หน้าเท่ากับว่าเฮ้ยมีการอัปเดตเกี่ยวกับสายป้องกัน 2 ตัวเลยก็คือ Green Tea Mousse แล้วก็ตัว Epic ตัวใหม่นะครับแล้วก็จะมีท็อปปิ้งพิเศษศรัทธาภิบาลนะครับ ซึ่งท็อปปิ้งพิเศษอันใหม่นี้จะใส่ได้แค่ ลิลลี่นะครับในรูปที่เขาโชว์เป็นไอคอนของ Awake แต่ผมว่าร่างธรรมดาก็ใช้ได้แหละนะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ตัวเดียวกันนะแต่ผมก็ไม่ทันได้สังเกตเหมือนกัน แล้วถ้าอะไรที่มันร่างอะไรนะ ร่างพิเศษอะร่างพิเศษใช้ได้ไม่ได้อะไรประมาณนั้นอ่ะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเดิมทีครับซิลิลลี่เนี่ยเป็นคุกกี้ที่ไม่เคยมีท็อปปิ้งพิเศษมาก่อนเลยนะครับ มันจะมีบางช่วงครับที่บางคุกกี้บางเซตอะมันไม่มีท็อปปิ้งพิเศษ ซึ่งซิลิลลี่เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็ epic ตัวใหม่ แล้วก็ Green Tea Mousse แล้วก็ลิลลี่ขุนเขา แล้วก็ icing ธีมใหม่ 2 ชนิดนะครับ แล้วก็มี skin ธงแห่งเสรีภาพที่ชักนำคุกกี้ skin ธงก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ซึ่งของเดิมเนี่ยผมใช้เป็นแสงจันทร์นะ แต่ตัวมันเขียวๆเหมือนนักธนูเลยว่ะ ผมว่านะอาจจะได้ข้ามไปว่าเพราะว่าจริงๆนักธนูเนี่ยผมก็เป็นสีเขียวแล้วอ่ะ ตัวนี้มันก็สีซ้ำอีกอะผมก็ไม่อยากให้มัน สีซ้ำ แล้วก็เพิ่มระบบ skin ต้นแห่งความหวัง ซึ่งรอบนี้ก็จะมี skin มาใหม่อันแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าถัดไปเนี่ย คิดว่าเดี๋ยวเขาคงมีมาใหม่เรื่อยๆเหลือ skin อะไรบ้างวะที่เขายังไม่ทำ skin ลานจอดบอลลูนไหม แล้วก็พวก skin ตัวขอบๆเนี่ยผมว่าเนี่ยพวกเนี้ยอาจจะทำมาประกอบได้นะ อย่าง skin รถไฟนี่ก็ไม่ได้มีอัปเดตมานานมากแล้วนะ มีไม่กี่ครั้งแล้วก็หายไปเลยนะครับ อยากให้ทำเพิ่มหน่อยก็น่ารักดี แล้วก็ skin บ้านนมน้ำตาลนะครับ บ้านนมน้ำตาลเนี่ยก็คือตัวที่มันผลิตตัว ดาวลูกกวาดอะนะครับ ผมน่าจะไม่ได้เอาลงมา ต่อไป next update คืออัปเดตถัดไป ผมนับดูแล้วครับ คิดว่าอัปเดตถัดไปเนี่ยตรงกับวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ก็คือจะเป็น 1 skin Legendary ใหม่ 2 อันนะครับ ก็คือ skin ของเซเลรี่กับ skin ของ Silent Salt นะครับ แล้วก็เพิ่มธีมคุกกี้สูงโชคชะตา ถ้าใครจะรอตู้นั้นเนี่ย ซึ่งผมรอนะครับ ก็ต้องไปรอในวันนั้น แล้วก็วันนั้นเนี่ยที่เป็นอัปเดตลองเนี่ย ตัว Silent Salt เนี่ยตู้ก็จะหมดไปใช่ไหมครับ และตู้เนี่ยมันก็จะเข้าในตรงนี้แล้วคือเข้าแบบในการสุ่มแล้วมีโอกาสออกอะไรพวกนี้แล้ว แล้วก็จะมีท้าทายวิญญาณเกลือยักษ์เงียบสงัดแห่งโอลหมานนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมเนาะ แล้วก็สวนปริศนา <laughs> มาอีกแล้วเหรอกิจกรรมพิสูจน์ปริศนานี่รอบที่แล้วที่ผมเล่นแบบ all day all night เลยนะ ฟาร์มตัวที่เกี่ยวกับตัวระบบเหมืองอะรอบนี้ขอดูรางวัลในรอบนี้ก่อนนะครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปของอัปเดตในรอบนี้นะครับ อัปเดตจะตรงกับวันที่ 22 ตุลาคม แล้วก็อัปเดตย่อยเนี่ยคาดว่าน่าจะตรงกับวันที่ 5 นะครับไม่ใช่ตรงกับ 22 อ่ะ อัปเดตรอบนี้ตรงกับ 22 ตุลาคม แล้วก็อัปเดตย่อยเนี่ยคาดว่าจะมาวันที่ 5 พฤศจิกายน ไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ